สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ พี่แพรวาก็จะมารีวิวเจ้านี่เลยค่ะ เป็นสไลม์ตัวน้อยนะคะ นี่ น่ารักไหม อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ นี่เป็นคอลเลกชัน ขอขยับกล้องนิดนึงนะ ฟืบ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 มา โอเคนี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่นะ อันนี้เขาก็จะยืดนะคะ ยืดมาก ไม่มืดใช่ไหม ไม่มืดเนาะ โอ้โห สว่างมากทีเดียว โอเค เราจะมาฟังเสียงจิ้มกันเลย
ในฮอลนี้ก็เป็นห่วงคุณแม่ใช่ไหมคะ อยากให้คุณแม่ดูแลสุขภาพเช่นกันค่ะ เอาละค่ะคุณแม่ค่ะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำศิลปินที่จะมาสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงกันต่อดีกว่าค่ะแม่ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะเคยมาบอกรักคุณแม่ด้วยมีใครบ้างคะแม่ พบกับคุณสิงโตนำโชคเลยค่ะ นี่และก็ต่อด้วยคุณพรีนะคะ คุณเจนนี่จากเดอะสตาร์12เชิญพบกันเลยค่ะ
ไม่เห็นกันเนาะ กล้องคือแบบชัดมากเลยนะ แต่ พอถ่ายเสร็จไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะ เข้ามาใกล้กล้องมากเกินไปแล้วจ้า อยากเห็นกันชัดๆไหมสักครู่นะ ทำไมไม่โฟกัสล่ะ โอเค โฟกัสแล้วนะ โอ้ เห็นกันไหมจะมี glitter สีฟ้าด้วยนะ คือสีในกล้องสดมาก สดจริงๆ วันนี้ขอไม่เห็นหน้าวันหนึ่งนะ ชิบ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  คือมันสโลว์มาก ดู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 เห็นไหมเริ่มยุบโอ้คือมันกว่ามันจะยุบเนี่ยสโลว์มาก จะปั้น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  ฟึบ อ่ะอ่ะ ดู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  ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหม ว้าวน่ารักมาก
เลยรู้ไหม
ว้าว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แพรวากับสลาม ตัวน้อยคอลเลคชัน Hello Kitty ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสลามคลิปต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แพรวาด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ล่ะ บ๊ายบาย